ee uh, nara พระสรในนัสหาอดทางแห่งสมบูรเกต้ออบ่าสะทัสสะลังสมาดียมตะลพมาคุณาจไม่พร รัตามาโเมฆเนียอเมฆเนียนทานิทันตุยทานิทชาตินาคันกันกอมสัมอุปสาล่ลากุณฑัญญะรักกอมกรมวันใดจะกันเกเม

sa phê mô mô vi bồ sa nà phê vi hà ra kyu ki ta ki kai ta sa thô chê sô chê mong sa sa m rong lá hàm nhớ mong ca sa sa m rong mong gò sa sa thì có thì mô လေหตุมกะดะสัจศาสนาจารย์ศาสนากันะมมจิตังจบวดังจบวด่างแล้วก็ก็เหล่าท่านหญิงหลองเลหตุมศาสนาห้ามแปลกเลหตุมบรบรวะจะแมบใจกลัว

สักิเลสจตกาวราปมะมมาศาสนารัวอดคอนตัวจตจอรวะตังหะศาสนาบาหมันชัดพลัดในบันจา

ลาปะอมศาสนาเก้าสระเกยชดแปดแรมสกัดลาปจอดศาสนาปะโตมกขะดงสซลาเมงมาศาสนาพระภัยเป็นปตก็หโนทบด tam nhát sa sanh sa pa hatao ton kron phe lang ngu lang on con sa sanh a thi chot om so sama, om so sama, so sama lo အညောဆာသနာเจ้าพ่อတန်ตาทนา73ပါမကောင်းမှုကိုမပြုတာตาทนาကောင်းမှုတွေကိုဖြည့်နေတာตาทนากิเลสဓာတ်တွေစင်ကြယ်อวิปัตตนาปွားနေတာตาทนาခန္တီตีขัญญ์เตียာเนနေတာตาทนานิพพานမျက်ဆုံးကိုကြည်ွေပြီးတော့ သူတ so so ို <standards and> so <on> ့ကောင်းမှုတွေပြုရခာနိဗ္ဗာန်ကိုညွန်မှန်းညီမှန်းပြီးတော့ပြုရတာသာတနာသူတ ባ ကိုတတ်ဖြတ်လိုတဲ့စိတ်ကိညာသာတနာဉင်းဆဲလိုတဲ့စိတ်မရှိတာသာတနာသူတဘာအဖြစ်ကိုပြောမပြောတာသာတနာသူတဘာကိုမနှိပ်စက်တာသာတနာ ကောကောင္းတရားတွေကိုဆောက်သိမ်နာသာသနာအစာတောက်မှစင်ကြနာသာသနာစေင္းင္းတဲ့အကြောင်းတွေမှာစေင္းင္းတဲ့အကြောင်းတွေမှာပျော်မွိတာသာသနာတမန်ပတ်တွေမှာဝင်စားဖို့အကြူအစည်နေတာသာသနာစမပ္တမပတ်ဝင်စားနိုင်တာသာသနာဘောအမြင့်ဆုံးဘော

ชาติเลีสัตห์ถุยมังชาติเจ้าต่างหัวคอนตัวถุยมังบ้ามมนชาติพลัดเลึบในปผ่นชาติถุยมังปะมอยชาตจัดเนี่ยนองถุยมังปะมวยพิวันเนี่ยนองตุยมัง P'a-p'yut-p'ek-khom-kha-nha-nong-tui-mong P'a-p'yua-p'yam-nha-nong-tui-mong M'en-so-la-tui-mong A-cha-ra-na-pi-na-pat-tui-mong Nha-ngê-la-ngâu-la-ngôn-kho-mong mong pa à à pek mơ Bà bé mở từ mang là ngọt là ngọt tuệ từ Maji măng. Tapo măng. Hey mong bong bong mang bong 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 mang bong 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 mang bong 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 cái ว่ามังเลมด้กาสังสารที่ก็มังเลงกามุราห์เนีมังกาคิลิสัมังกาโมคิลิสัมังกาเวหะนั้มังกาโมมังกาข้ายกันนมังกาโมมังกาข้ายกนนมังกามิจฉาโมมังมังกาลตาวชะโมมัง มพูดนอก็มองตาาเจ่าแด้กลาเนี่ตอนมาลน์กลองหัวกลองทาอ้เนี่ยมองมา้าเจ่าเราเสียมาออดสมริใจสมสาละลิมาแปร่าพเปรียมือป้าออดละมอมาตาหลอาเช่าออนไลน์ออนไลน์ซอฟต์้าเลยออนไลน์ละตักเ่าเลยออนไลน์ละลางถาเลยออนไลน์ละวันเก่นเลยออนไลน์ละ 我挂会还忙到家忙到家了 <laughs>